มือนี้แดดกำลังออก ประมาณเที่ยง สิไปเบิ่ง อาจสิพ้อปลายักษ์ตัวใหญ่ ไปลองลุ้นกันเบิ่ง ว่ามันสิพ้อบ่ มื้อนี้คิดว่าน่าสิพ้ออยู่นะ เพราะว่าแดดออกดี เบิ่งแล้วน่าสิหมานดอก ไปเบิ่งกันเลยครับ ว่าสิหมานบ่ เพราะว่าคนมาหาปลาก็หาหลาย ใส่ข่ายเต็มเลย น้ำมูลกำลังลง มันใส่ข่าย ใส่มอง น้ำขุ่น ครับ ปลาบ่อนนี่มีส่ำคนโดดน้ำนี่แหละ แต่ละตัว พุ้น บ่อนแต่ละตัว มีตัวใหญ่ ที่นั่งเบิ่งหม่องเก่าละ แหย่มูลมันสิได้บ่ ไกลตัวละ 3 โลก็พอละ เพื่อนมัน ไปเบิ่งนำกันเลยครับ หม่องเก่าล่ะ หม่องเคยพ้อล่ะ พุ้นหม่องป่ากกฮกพุ้น ฮอดหม่องแล้ว เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ว่ามันสิขึ้นบ่ ไปเบิ่งว่าสิพ้อปลาตัวใหญ่ มื้อนี้แดดดีคัก แต่มาจอบเบิ่งหม่องใหม่ก่อน บ่ได้ไปจอบหม่องเก่า ว่าสิไปจอบหม่องเก่าหั่นล่ะ ก็ลองไปจอบหม่องนี้เบิ่ง หามันขึ้น ไปเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวถ้าได้ยิงถ่ายเบิ่งครับ มาแล้ว มาแล้ว ตัวบ่ใหญ่ดอก ประมาณ 3 โล 2 โลกว่า 3 โล ชะโด มือกะสั่น ยิงอยู่พุ่มไม้นี่ น่าจะ 2 โลกว่า ฮอด 3 ดอก ส่ำท่อ PVC หน้า 4 นี่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่าสิหมานอีกบ่ ตัวแรก แหย่มูล น้ำใสแดดดอกแล้ว รอเบิ่งตัวใหญ่ มันสิได้บ่ ตัวใหญ่ๆ นี่ ได้ตัวแรก จอบอยู่ปุ่มนี่ ในอุ้มไม้ ไปเบิ่งกันใหม่ครับ ว่าสิหมานบ่ พอกันมื้อนี้ เมื่อย มื้อหน้าเอาใหม่ ตัวเดียว ชั่งเบิ่งจักกิโล พอ 2 โลครึ่งบ่ คนหาปลาก็หลาย อู้น พวกกำลังมาหาปลา มาลากด่างว่า ทางพุ้นก็หลาย แต่มื้อนี้เอาเดียว พ้ออยู่ดอกตัวหนึ่ง ตัวพอกันละ แต่อยู่ในพุ่มบ่กล้ายิงอีก ย้านเอาดอกบ่ได้ ไป สิพาไปเบิ่งปลาเพิ่นใส่ข่ายได้ ว่ามื้อนี้เพิ่นได้หลายบ่ เบิ่งเพิ่นขี่หาหว่านแห ช่องเลยปลาดูตัวหนึ่ง หว่านแห นั่งซะเมื่อย เบิ่งหว่านแหพร้อม มันสิได้บ่ คู่มื้อมันได้ ใส่มองหลาย เต็มฝั่งมูล กลับก่อนมื้อนี้ มื้อหน้าค่อยสิมาใหม่ ได้เว้นอยู่ดอก แต่ว่ากลับได้แล้วตัวหนึ่ง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเอาให้เบิ่งใหม่